คณะกรรมการที่พิจารณา ให้ผมได้รับโล่อันทรงเกียรติวันนี้จากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ น้อมรับ รางวัลนี้ด้วยความเคารพ แต่รางวัลนี้เนี่ยมันได้มาด้วยไม่ใช่ผมคนเดียว ผมใส่แต่งชุดฝึกมาวันนี้เพื่อให้ทุกท่านได้ทราบว่า พี่น้องเรา หลายชีวิตปัจจุบันนี้นักรบทหารนั้น ยังอยู่ที่หน้าแนว ยังตรึงกำลังอยู่ สี่คืนห้าวันที่ผ่านมานั้น ผมแต่งเครื่องแบบนี้ อยู่กับลูกน้อง มีความเสี่ยงเท่ากัน การรบสมัยใหม่ อยู่ไหนก็เสี่ยง โทรศัพท์ผมก็เลยหาย เขาน้อยใจว่าติดต่อแม่ทัพไม่ได้ ถ้ามีโทรศัพท์ จี พี เอส ก็จะขึ้น และจรวดก็จะไปหาแม่ทัพ พี่น้องก็ไม่รู้ ผมก็เลยออกมาว่าผมยังไม่ตาย ผมแต่งชุดนี้ เพราะ ลูกน้องผมบาดเจ็บ เสียชีวิตชุดนี้ ผมภูมิใจ แล้วก็ด้านซ้าย ด้านซ้ายนี้ผมจะไม่ทิ้ง เหมือนกับพวกเรา สามสี่ห้าแถบนี่ พวกเราต้องช่วยกัน มันถึงเวลาหรือยังที่ พวกเราต้องช่วยกันประเทศไทย ช่วยแผ่นดินไทย ให้มีความมั่นคงเข้มแข็ง มันจะต้องไม่มีบุคคลใดที่มาโกงกินบ้านเมือง มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวิสัยทัศน์ที่ดีในการพัฒนาประเทศ ถึงเวลาหรือยัง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ผม มาอยู่จุดนี้ และพี่น้องคนไทย ทั้งประเทศ อยากเจอ มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า หรือเพราะว่า ผมพูดแล้วทำ ทำแล้วพูด ไม่ใช่พูดอย่างเดียว มีโอกาส ยี่สิบเอ็ด วันที่เหลือ ผมจะเดินทางไปเยี่ยมน้องๆ นักศึกษานักเรียน ไล่จากอนุบาลไปจนถึง คุณป้าคุณยาย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ทำไมหรือ เป็นเพราะ ผมและลูกน้อง ทำให้เขาได้รู้ว่า ผมเสียสละได้แม้กระทั่งชีวิต